สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะมาพบมาเจอกับอดิศรแฟมิลี่นะฮะ ก็บรรยากาศการทำงานนะฮะของ คุณลุงพลนะครับ แล้วก็พี่ชิดนะฮะพี่แดงนะทีมช่างนะฮะก็มาช่วยงานกันนะฮะก็มีพี่ชิดนะฮะตัดเหล็กให้นะครับ แล้วก็มีพี่แดงคอยนะครับ จับช่วยดูระดับน้ำให้นะ FC นะฮะ แอดอดิศรก็เมื่อกี้ก็ไปขนเหล็กมานะฮะ เหล็กนะฮะตัว เอาเหล็กเก่านะฮะใช้เหล็กเก่า กับเหล็กใหม่ใส่ด้วยกันนะ FC ทำโครงนะฮะแข็งแรงมากนะเหล็กเก่าก็แข็งมากนะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
ตัวเหล็กหนาเข้าไปใส่หัวดิกๆเลยอ่ะ เครื่องตัดใส่หัวดิกๆเลยอ่ะ โอ้ เหล็กนี่สุดยอดจริงๆอ่ะ
สมผล
ดีนะมันใบใหม่ใบเก่า
ครับ
8 นาทีครับ 18 18 โอเคครับ
นี่ครับ FC ทางบ้านนะขออภัยนะเมื่อกี้ ไปช่วยดูกล้องพิชิตนะ FC ก็อย่าลืมฝากไปชมคลิปย้อนหลังให้กับทีมช่างด้วยละกันเนาะบางทีก็ทำงานนะ FC ก็ลงคลิปช้าหน่อยแต่ FC ก็มาชมคลิปให้นะก็ขอบคุณนะครับ เราเวลาเราทำงานเราก็จะไม่มีเวลาไปอัปเดตนะเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะคลิปเสร็จตอนไหนก็เสร็จตอนนั้นนะก็ฝากพี่ๆ FC มาชมย้อนหลังให้พวกเรานะฮะ
เบิ้งทุกมือเนี่ย เบิ้งทุกมือตื่นมาก ให้เราเห็นรถ
เป็นโต๊ะไอ้นี่ครับโต๊ะว่างบายสีครับโต๊ะบวงสรวงโต๊ะวางชุดบายสี
ตั้งตรงนี้เลย
ใช่ครับ ป้าท่านไปทำธุระปรับเข้ามาครับ
ปรับ900 500อันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเด้อ
เป็นใครครับ <laughs> จำได้อยู่ปะครับ
นะ เอา เอาแมสออกคนไหนยายจำบ่ค่อยได้ลูก
อ๋อแมสออกครับ
เออ ผู้ใด
ใครเนาะจำได้อยู่ปะ <laughs> จำได้อยู่ปะครับใส่แต่แมสตลอดใส่แต่หมวกครับ
เออแต่แม่ตลอด เสือบ่
<laughs> บ่ครับ
บ่ไม่เสือผู้ใด
ใครเนาะไม่ใช่ครับ
พี่ มาผู้ใด
อดิศรครับ
อดิศร
<laughs>
บ่ค่อยไอ้ช่อง เท่าไหร่
ครับผม
ไม่เราดูในไอ้นั่นน่ะเหมือนฝรั่งมากๆเลยตา
เอาไปดูกล้องดู
เออมุมไอ้นั่นมาดูด้วย
บอสยืนก็ลง
เออโล่งวันที่เรามาครั้งแรกเนี่ยยังไม่เป็นโลเป็นไฟอะไรเลย
พี่แดงใส่ฉากให้ผมด้วยนะครับ
พอมาดูแล้วก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ
ด้านข้างของเรานี่คือนางรำกกอกนะครับ
อันไหนลูก
รำติดกันหลายเพลงนะฮะคิวออเดอร์เพียบเลยนะ FC นางรำกกอกนะฮะ มาเสาร์อาทิตย์ก็คือรำแบบยาวเลยนะครับ
เรียนอัญเชิ
อัดลงให้ดูเขาจะไปบังช่องเขา
ประทับดงจำปา
ก็แฟนคลับอยู่
ประทับดง จำปา
บ่เห็นหยังกับบ่เมื่อยดีเนาะ บ่เห็นหยังกับบ่เมื่อยดี
อ๋อหมอลำเราเป็น
โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปาลีถิ่นฐานพัดพาบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สกุลเนาร้อนยังใบสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตก็อยู่สู้ให้ดังฟังมาอยู่ยังวังไม่จำปาดงวังป่าคงสดใสต่อไปไม่ซอยลูกหลานคอยกับไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดก่อนนั้นองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้าหมอไม่ต้องเศร้าโศก
ครับไว้ให้อยู่
ให้โชค
ช่วยงานลุงพล
ไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเค
ก็บรรยากาศก่อนเที่ยงนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะตรงนี้ก็อากาศหนาวเย็นนะฮะ
ไม่เสร็จแล้วอะทำไมเร็วจังเน็ตแรง
แสดงว่าเน็ตแรง ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝาก TP Coffee TP โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะฮะแบบใหม่ 499 599 นะครับ สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ 0927947526 0927947526 สั่งได้เลยนะครับ ที่แอดมินสาวสวย 4 ท่านนะฮะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโปรโมชั่นอื่นๆได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ